สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็อยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งนะคะที่ฟังแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ เกี่ยวกับความประทับใจร้านขายยาที่เมืองไทยของชาวต่างชาติคนนี้ค่ะ หากว่าใครที่เคยอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยสำหรับการซื้อยาต่างๆนะคะ ที่นั่น มากันที่คลิปวันนี้ค่ะที่จะหยิบออกมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆจากบน TikTok ที่ถูกโพสต์โดยชาวต่างชาติคนนี้ค่ะแจ็คโรเบิร์ตหากว่าใครเคยอยู่อังกฤษหรือประเทศที่ระบบการแพทย์เคร่งๆหน่อยก็จะเข้าใจเลยนะคะว่าถ้าอยากได้ยาอะไรสักอย่างเนี่ยโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะหรือยาคุมยาแรงๆนิดนึงก็อาจจะต้องทำอะไรบางอย่างหนึ่งเลยก็คืออาจจะต้องจองคิวหมอก่อนนะคะ2เนี่ยต้องรอคิวหลุด3อาจจะต้องไปนั่งรอหมอนะคะ4เนี่ยหมอก็จะพิจารณาว่าคุณควรจะได้รับยาชนิดนั้นหรือไม่ ก็คือว่ากว่าจะได้ยามาแต่ละเม็ดเนี่ยจะต้องผ่านชีวิตที่เหมือนกับกำลังเล่นเกม RPG ด่านหนึ่งอยู่เต็มๆค่ะ ที่ต้องรอเอาชนะบอสจนจบด่านแล้วจึงจะ drop item และรอลุ้นอีกทีนะคะว่าจะได้ item ไหนมา แต่พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนเปลี่ยนด่านจากโหมดโหดสุดเป็นโหมดที่ง่ายที่สุดทันที แค่เดินเข้าไปที่ร้านขายยา เน้นย้ำว่าแค่เดินเข้าไปจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมีใบนัด หรือต้องมีการเซ็นจากหมอ เพียงแค่หากรู้สึกตัวว่าไออยู่หอบอยู่หรือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบาย ก็แค่เดินเข้าไปที่ร้านขายยาแล้ว ก็พูดไปว่าอยากได้ยานั่น อยากได้ยานี่ หรือไม่ก็พูดประมาณว่าอยากได้ยาปฏิชีวนะนี้นะ พร้อมกับแจ้งอาการ แล้วหลายๆร้านเนี่ยก็จะมีเภสัชกรนะคะที่คอยช่วยเช็คช่วยถามอาการเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเลือกยานะคะ บางร้านเนี่ยก็จะมีการจัดเซตยามาให้เสร็จสรรพนะคะ อย่างอาจจะมียาแก้ไอยาขับเสมหะ หรือยาแก้แพ้เนี่ยมาพร้อมกันนะคะ เป็นการรักษาทีเดียว บางทีเนี่ยแถมวิธีดูแลตัวเองให้อีกต่างหากนะคะ ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของผู้หญิงที่เวลามีอาการปวดประจำเดือนนะคะ แล้วอยากที่จะหายปวดเร็วๆ ที่อังกฤษเนี่ยบางทีอาจจะต้องทนหรือไม่ก็ต้องไปซื้อยาทั่วไปก่อน แล้วก็ภาวนาเอาว่ามันอาจจะสามารถช่วยได้ หรือเป็นในส่วนของยาคุมที่อาจจะต้องไปคุยกับหมอนะคะ บางตัวเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเช็คนู่นนี่นั่นเยอะมากๆ แต่ว่าในไทยเนี่ยหากว่าเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาดังกล่าว แล้วอยากที่จะได้ยาคุมกำเนิดหรือยาแก้ปวดท้องประจำเดือนเนี่ยก็เพียงแค่เดินเข้าไปร้านขายยาได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เภสัชกรก็จะถามแค่ว่าปวดแบบไหนหรือว่าปวดมานานหรือยัง แล้วก็จะมีการแนะนำอย่างใจเย็นนะคะ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ทำให้เขารู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ เหมือนว่าเราเนี่ยไม่ได้แค่จ่ายตังค์เพื่อซื้อยา แต่ว่ามันเหมือนกับเราได้ไปเจอกับ พี่สาวพี่ชายในร้านขายยาที่อาจจะคอยช่วยดูแลเราเวลาที่เรารู้สึกแย่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าร้านขายยาเนี่ยเริ่มที่จะเปิดกว้างนะคะแล้วมีเภสัชกรที่เข้าใจไม่ตัดสินเรานะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมอบความอบอุ่นจริงๆ เวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบหายใจจากฝุ่น หรืออาจจะเป็นอากาศที่เปลี่ยนแปลง มีอาการแน่นอกเนี่ยหากว่าเป็นในเมืองนอกกว่าจะได้ตัว inhaler หรืออุปกรณ์ฉีดพ่นยาเข้าสู่ปอดสักอัน คือคุณเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนเยอะมากๆ แต่ว่าพออยู่ที่ไทยเราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็บอกได้เลยว่าเราเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไร พอจะมียาอะไรช่วยได้ไหม ซึ่งอาจจะได้รับยานั้นมาหลายร้านนะคะก็จะมีให้เลือกหลายยี่ห้อมากๆนะคะ แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะ ในการใช้ยา ว่าจะต้องมั่วไม่ได้นะคะ และต้องฟังคำแนะนำของเภสัชกรให้ดีๆ ไม่ใช่แค่ว่าอยากจะได้อะไรก็สามารถซื้อได้หมดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการเสี่ยงต่อสุขภาพของเราด้วยเช่นกันค่ะ แต่อีกมุมมองนึงมันก็คือการเข้าถึงการรักษาแบบรวดเร็วนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่หายใจไม่สะดวกในช่วงเวลานั้นมันก็สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้จริงๆค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันชัดมากๆนะคะ ในร้านขายยาที่ไทยก็คือระบบที่นี่เนี่ยเชื่อใจคนมากกว่าที่เห็นในอังกฤษนะคะ ในบางประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะมองประชาชนว่าถ้าให้ยาง่ายๆเนี่ยบางคนก็ใช้มั่วนะคะ บางคนก็อาจจะใช้ไม่เป็น แต่ว่าในไทยนะคะ มันเป็นบรรยากาศอีกแบบนึง มันก็ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยยังรู้สึกได้ถึงความเชื่อใจและความเมตตาเล็กๆนะคะ ที่แฝงอยู่ในระบบแบบนี้ในไทยนะคะ ในร้านขายยาหลายๆร้านเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่มีผู้สูงอายุนะคะ เดินเข้ามาแล้วถือถุงยาเก่าๆเข้ามาเนี่ยก็จะมีเภสัชกรที่คอยช่วยดูนะคะ ช่วยเช็คช่วยอธิบายนะคะ บางคนก็อาจจะมีการอธิบายซ้ำๆเพราะว่าผู้สูงอายุบางทีอาจจะมีอาการหลงๆลืมๆนะคะ ถามหลายๆรอบแต่ว่าเขาก็ยังตอบด้วยน้ำเสียงที่สุภาพแล้วก็ใจเย็น ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การบริการซื้อขาย แต่ว่ามันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์เล็กๆระหว่างคนที่ดูแลกับคนที่ต้องการการดูแลนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าความสะดวกเหล่านี้เนี่ยหากว่าเราใช้ไม่เป็นหรือว่าใช้เกินนะคะ ในเรื่องของยามันก็อาจจะเป็นอันตรายกับตัวเราได้เช่นกันค่ะ อย่างตัวยาปฏิชีวนะนะคะหลายๆคนอาจจะชอบซื้อมากินเองนะคะ เวลาที่มีอาการเจ็บป่วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอาการจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะเสมอไปนะคะ หากว่าเราใช้มั่วหรือว่าใช้ไม่ครบ หรือใช้บ่อยจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้มีอาการดื้อยานะคะ และสุดท้ายคนที่ลำบากเองเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเราในอนาคตค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีก ข้อหนึ่งนะคะที่เขารู้สึกว่าชอบร้านขายยาในไทยก็คือว่าหลายๆร้านเนี่ยไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวแต่ว่ายังเตือนด้วยว่าเราเหมาะกับยาแบบไหนนะคะเพราะบางคนอาจจะมีอาการแพ้ยาที่แตกต่างกันออกไปมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะงั้นข้อดีของร้านขายยาในไทยเนี่ยก็คือ เป็นการผสมความสะดวกเข้ากับความรู้นะคะและความรับผิดชอบต่อสุขภาพของตัวเองค่ะซึ่งเมื่อเขาได้สัมผัสประเทศไทยมากขึ้นนะคะจากความรู้สึกเดิมที่ร้านขายยาในไทยก็คือที่ที่สามารถหายาได้ง่ายๆเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะเป็นร้านขายยาในไทยเนี่ยให้ความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเวลาที่ไม่สบายเราสามารถเดินเข้าไปที่ร้านขายยาเล็กๆที่หัวมุมถนนนะคะและพบเจอกับเภสัชกรหรือคุณป้าที่อาจจะเป็นผู้ช่วยนะคะอยู่ในร้านขายยาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆแต่ว่าเขาก็เป็นคนแรกที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะในเวลาที่เรารู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยย่ำแย่เพียงแค่มีคนมาสอบถามถึงอาการนะคะและสุขภาพคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจนะคะมากกว่าที่คิดเอาไว้ซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ยร้านขายยาของไทยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยง่ายขึ้นอบอุ่นขึ้นแล้วก็มีความตึงเครียดที่เบาลงนะคะไม่ต้องมีความกังวลว่าหากว่ารู้สึกไม่สบายเนี่ยจะได้รับยาไหมหรือจะไปหาหมอได้ทันท่วงทีหรือเปล่านะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยยาบางชนิดนะคะก็อาจจะต้องมีการตรวจเช็คใบสั่งยาจากแพทย์นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นยาที่มีความอันตรายโดยยาที่มีขายอยู่ในร้านขายยาของไทยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นยาสามัญทั่วไปนะคะสำหรับอาการเจ็บป่วยทั่วๆไปคลิปนี้เองนะคะก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้แอดก็หยิบยกเอาคอมเมนต์มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะอย่างคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาก็เข้ามาบอกว่าการจะซื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยมันควรจะมีใบสั่งยานะซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าแต่ว่าไม่ใช่ในไทยนะรอพบหมอใช้เวลาประมาณ3เดือนแต่สำหรับเรื่องที่ไม่ร้ายแรงเนี่ยร้านขายยาในไทยเนี่ยก็อาจจะมียาพวกนั้นจำหน่ายคอมเมนต์ถัดมาค่ะก็เข้ามาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยฉันพยายามที่จะซื้อยาในกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ว่าเธอบอกว่าจะต้องมีใบสั่งยาจากหมอเพราะว่านี่เป็นกฎหมายของไทยก็คาดว่ายาที่เจ้าของเม้นชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเข้ามาเม้นอาจจะเป็นยาที่เมืองไทยนะคะควบคุมคอมเมนต์ต่อมาค่ะเข้ามาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยควรซื้อได้ตามร้านขายยาแต่คิดว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยยังควรที่จะต้องมีใบสั่งแพทย์ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าโรงพยาบาลในไทยเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคลิปนี้เองนะคะก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางเสียงเนี่ยก็แตกออกไปนะคะว่าการซื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยในประเทศไทยตัวยาบางชนิดเนี่ยก็ยังคงจะต้องการใบรับรองจากแพทย์หรือใบสั่งยาจากแพทย์ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะสำหรับการจำหน่ายยาของร้านขายยาไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนเพราะเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของผู้ที่ได้ใช้ยานั้นๆก็เป็นเรื่องที่หยิบเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะคะหากว่า ผิดพลาดประการใดวันนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับลิงก์ต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ